ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วโอ้ สบายดีเอาพ่อบ่าวน้อยสาวรุ่งคือเก่าเนาะ
ได้ได้ตัว
มื้อนี้ทีมงานรถขนส่ง ของบ่าวน้อยคาเนาะ ลูกมันคาละ
ไปไป ไป
ทีมงานมาซอยกัน
ฮักขึ้นมาเลยฮักขึ้นมาเลย
เสี่ยวตัวแมนเข้ามาเกาะ เข้ามาเกาะลูกดึงลูกออกเนาะ ยามฝนจะ พบความยุ่งยาก ดินอมน้ำ ดินอมน้ำแล้วก็เฮ็ดให้รถล่ม
อย่าห้ามหลายนะเออเอาขึ้นมาเลย
เสี่ยวแม่ขึ้นมาก็ยังขึ้นมาได้ละฟรีแล้ว มันก็ใกล้เสาไฟเลยลูกมัน ขึ้นบ่ได้
แล้วก็มีสองอัน
อันนี้ไปถึง
ล้อเก่ามันจะจำผู้นางล้อเก่าของยา
นี่ละก็ไปถึงพี่มันถึง
มามาแล้วเกามันแม่มาแล้วเกามัน
ไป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 ทางไหม
เพราะว่ามาเพิ่นมาทางนั้นน้อง เพิ่นมาทางนั้น มามาฮอดนี่แล้วคา ก็บ่ได้มันยุบเนี่ย ยุบแล้วก็ปลด ตัวแม่ออก สิมาดึงลูกบ่เนี่ย
เอาเอาห่างตัวนี้เอาข้อห่างเป้ามาบ่ได้บอกบ่มีบอก
ที่ลบแล้วเนี่ย
ให้มันอยู่พุ่นแหละเอาห่างก้อนนี้ แล้วเอาห่างกันไปนะรถเราอยู่พุ่นนะ
มาพี่ไหนเนี่ย
แก่นะ
ไหนพุ่น
ได้นะบวมมานะ
พอแล้ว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 
เราบืนขึ้นมาได้สักเก้าดิบินขึ้นมาสักเก้าเราเอาการมาต่อ
เอาเล็กมาดิเอาเล็กมาต่อกัน ถึงเข้ามาบ่ได้แล้ว
บัวคาดบัวคิ้วไปอย่างแล้ว
มันฟรีแล้ว มัน ดิน มันดินอมน้ำ ฝนก็สิตกมาแล้วนี่
กันบุ้ย
ขึ้นมาเกาะก็บ่ได้
มาแล้วเลย
ขึ้นมาเกาะเอาลูกบ่ได้
เอาไม้มาใส่นี่เอาลูก
หมื่นเนี่ย ไปลงไปลงไปละหักมาอีกวะ
มันเป็นตุ่มแล้ว
มาดึงแล้วก็ไปเลยแล้ว มันโค้งฟังนี่แหละ บ่ได้นะ
บัวไม้มาใส่อีกก่อนตัวนะ
อ๋อดึงลงมาได้ดึงเสื้อ
ไม้มาใส่
เออ
เมื่อกี้รถมันอยู่จังหวะนี่
ลง
เออใส่บางชุดอ่ะ
มันมันฟรีแล้วมันฟรีแล้วมันบึ้นมาได้เลย มันมันมันฟรีแล้ว
มันจะมันยึดขึ้นมานะ มันแรงมันยึดขึ้นมานี่ ให้ได้ไหมไปได้เด้อ มือนะฮะไปพูดเด้อ
บ่ อ่ะมันมาซื้อนี่แต่ก็ดีเด้เวลามันอันดึงมันค่อยบอน ลูกมัน
ไปไปได้เลย
ลงไปหลายๆเลย
ไปเลย เอาไปเลย
ไปไปไป
ไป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 เลย ไปไปไป
หมอนั่นน่ะดินบวมแล้วได้หมอนั่นน่ะ
ขึ้นรถเนี่ย
ยุบไปหน้าแล้ว
อ๋อดินดินตัวนี้นี่ดินมันบ่แน่นดินบวมแล้วตัวนี้
เดี๋ยวมันก็ลงเนี่ย
มันมันยุบก้อนนี่เลยมันมันลังน่ะ ไป
คนลุงกับมาซอยกันเนาะอยู่แถวนี้ เดี๋ยวทางขึ้นมาใหม่อีกบัดนึง มาขึ้นมาขึ้นมา เอาหนาเอาหนาขึ้นมาก็ดึงเอา ถอยหลังถอยบ่ได้ละ
ตัวเดียวเลย โอ้โห โอ้ยพวกตัวนี้ ตามมาได้คือเก้าแล้วพวกไหนจะออกเนี่ย
เอาปวดได้อยู่นะ ปวดออกก่อนปวดออกก่อนปวดออกก่อนเลย มา
ไปแล้ว
ก่อนทำได้เหรอ มองมาสองพันวะ
เข้า
พอพี่พร้อม สองคันเบียร์ว่ะ
ว่าคันเดียวได้นะมันมันค่อยนะค่อยค่อยมันได้แฮงกันมัน
เอาค่อยถอยลงเลย
ได้ครับ
บ่บ่ถอยบ่ถอย พอได้แล้วพอได้แล้วเอาค่อยถอยไปเลย
ค่อยถอยลงเลย
บุค่อยละแห้งรถคันแห้งมันค่อยรถครับ ครับสู้กันนะเออ
ทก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  โอ้หมดเองเลย หมดเองหมดเองว่ะ หมดเองเลยเนี่ยนะ
ไปนะอีกวันนึงเฮ้ย
ปัญหาคือ เขาดึง มายาวๆเนี่ย เนี่ย ลูกมันจะเวมาหาเสาไฟต้นนี้ นี่คือปัญหาละ ถ้าดึงมาลูกมันหักเข้ามาหาเสาไฟก็มัน อ่า ไปใส่บ่ได้เลย นี่แหละคือปัญหาเขาดึงช่วงยาวเนี่ย เนี่ยมาเบิ่งมาลุ้นนำกันเด้อ ว่าสิดึงไปหน้าได้บ่นี่ มีอยู่สองวิธีคือดึงไปหน้าและถอยหลัง แต่ว่าถอยหลังก็ขึ้นดึงยากแล้วเนาะ ต้องลองดึงข้างหน้าก่อน เอา เอาอีกคันหนึ่งเนาะ เอาอีกคันหนึ่งมาดึง มาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังไหมเอาให้มันเอาก้นไปยืด
เข้ามาเข้ามารถเข้ามารถยาวมาตั้งยาวนะเข้ามารถ
บอกไฟอยากให้มันดึง มันดึงพุ่นเลยนะ เออให้มันไฟพุ่นเลย
หักหัวไปหุ้นเหรอ
เพราะไม่ใช่เขาเขาพุ่นดิให้มันดึง
เลยเลยเออเดี๋ยวแล้ว
ดิยุดิ
เดี๋ยวได้เด้อ
มามาเบิ่งน้ำกันข้างหน้ามาเบิ่งมักน้ำกันน่ะมักมันสิไปค้ำเสาไฟบ่นี่
สัญญาจะพูดเด้อ
ไอ้แล้ววะเดี๋ยวบอกมาแม่แล้วยังลงฟรีเลยก็ได้
ยุกยุกครับ
มึงฟรีได้เลยด้วยจะบอกกันไปเลยเนี่ย
บอกเฮ็ดเป็นเลขเฮ็ดเป็นเลขว่างไว้ก่อนแล้ว
บอกบอกมันใส่ได้ไหม
บอกมัน
มึงฟรีฟรีเลยเนาะจะบอกไปเลย
เรียกว่าอะไรวะพวกนั้นน่ะ
ฟรีไปเลยนึง
เลยเลยผมเฮ้ย
เลย ไปไปไป พอกันพอกัน พอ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 
พอ พอแล้วพอพอพอ เสาไฟมันบ่มาเนี่ยมา หักออกมาแล้วก็เป็นเสาไฟล่นบ่
เฮ้ย
เนี่ย นี่ หักมาใส่เสาไฟแล้วเด้อบ่เนี่ย
ที่ไปใส่
นี่
ไปหน้าได้ปะ ไปหน้าเรากิ๊กขึ้นเราคนยันยันไปพื้นได้ปะ
มันดึงมันก็หักมาใส่รถแล้วเสาไฟรถแล้วนี่
บ่ได้นะพี่เจ้า เจ้าได้ก็ฮักเจ้าได้ก็ฮัก
คุณ
ถามว่ามัน
เขาดึง
ถามมันเข้านี่เรียกว่าตายกลับไปได้นี่ ที่ถอยทางเพราะว่ารถที่ถอยขึ้นมานี่มันบ่มีนี่
มากันแล้วกัน
ดึงขึ้นหลังดึงขึ้นหลังไง
คือกำลัง
เดี๋ยวดึงกำลังมีแต่ว่า นะรถตัวเล็กกันมาดึงกำลังไปนี่
เอาคลิปมาแล้วเอาคลิปมาข้ามมามามัดคือกำลัง
เนี่ยว่ามันบ่ได้นะคันว่ามันแล้วแล้วเลยรถบัดนี้รถที่ถอยขึ้นมาต่อนี่มันก็บ่ได้ละ
เอามาต่อก็บ่ได้ละ
เออ
บ่ได้ก็ยังที่เข้าใส่ไว้หลักไว้
เอาไปรับ
บ่เข้า
มันหลัดเนี่ย
เออยังว่า
เออยังว่า
เป็นผู้อยากให้เฮ็ดก็ย้อนเดียวเนี่ย
ถึงมาบ่ได้ละ
มันเข้าอยู่ก้นมัน
ได้ข่าวมาอีกบ่
จะจะมาหาเสาไฟแล้ว
เขาเชี่ยวไปโต้เฮ็ดถ้าเจ้าอยากได้ให้มัน
ต้องเอาหมวกล็อก
บ่บ่ได้แล้วจะพอจะพอกวนมันได้ยังมันเชื่อให้
ซื้อนะ
โอ้เป็นยัง
เอาบอกล็อกดึงใส่ ต้นม่วงพี่เด้พี่น้อง
เราจะไปดึงมาดูดอกได้พอดีละนะแบบนั้น ตัวที่ข้อตัวนี้ยึดมัน
ต้องได้ดึงบักล็อกซักเอา
นี่ธรรมดา ใครลอกอ่ะ
บักล็อกนะบักล็อกซักเอาดึงเปล่าหัวมันสิหักไปใส่เสาไฟแล้ว
ว่าได้
มันสิไหวบ่ล่ะบักล็อกหรือย่อย
โอ้
เอาหัวมันบิดมาใส่เสาไฟแล้ว ต้องได้
ร้านเดียวก็มานะ ร้านเดียวก็มานะ
เออเอาจอยทบก็ได้
ตาเคยเห็นเนาะ รถบอกไรคาตัวนั้นแค่เงียบเลย
ที่ได้เขาจะกระดึงเส้นละหัวเด้
มันเอาทางแม่งลูกได้ออก
ดึงเส้นละหัวบ่ได้บ่
ลักหัวลักหัวบ่อยู่เนาะลักหัวนี่
ได้หรอ
ต้นม่วงน่ะ
ซักใส่ต้นม่วงพุ่นเอา
เดี๋ยวใส่ไปเขาลากไปมันก็ดึงอี
เอา
โอ้ย
มันสู้มันอยู่ซื่อๆเว้ย
ผมอยู่เหรอ รถบล็อกรถแม่มันอยู่ มันดึงเอาแม่ออกแล้วมันดึงเอาลูกลูกให้
มาบ่มาบ่ แน่นแล้วบ่ย่อย
ไปไปไปเอาไปยังมาที่พวกไป
มาเลยคนยังมา
เอา
ไปไป
มึงต้องกับรถเพิ่นเก่าอันท่านดิลุงนี่ท่าน
ยังที่พวกไปนี่ ขึ้นเดี๋ยวท่านใครนกนี่มันขึ้นมาแล้วนะนี่ตายยุ่งนะ ไป นี่ ไอ้ที่ต้องตัดออกจากรถก็มันข้าม
ไว้มันไว้อยู่แต่มันลากมามาบน
ไว้ว่ามันก็นะเสาไฟมันคือไว้ไว้พวก
ไปรถไปกันมาพี่นะ เสาไฟแล้วเสาไฟเสาไฟ
ไปเลย
มามัน
นี่
เพราะในกรณีที่เอาเอาดึงไปคนละจะรถบริสุทธิ์เก้าอ่ะ
ว่าให้มันวิทย์เอาก็ให้ให้ที่ได้เขามาคนตัวผิด
นี่ ถอยเอาแม่ขึ้นมา เกาะลูกได้แล้วเนาะ ขึ้นมาได้เพราะว่าสวยแล้ว ดินอยากแห้งแน่เนาะตอนเมื่อเช้านี้มันดินจะเปียกแล้วมันฟรีเนาะ มันเอาแม่ขึ้นมาเกาะได้แล้วตอนนี้แต่ว่า ยังบืนออกบ่ได้เทื่อ ขึ้นออกบ่ได้เทื่อเพราะว่า ล้อหน้าของม็อกมันล่มอยู่
ช่วยเข้าป่าได้ไหมไปดูไหม ดูได้ไหม เดี๋ยวเราจะฟัน
แต่ปัญหาเอาไม้มาใส่เพราะมัน ย่านมันจะมาอิงเสาไฟอยู่นี่ เดี๋ยวต้องเอารถอีกคันหนึ่งมาดึง เพราะล้อหน้ามันล่มแล้วของม็อกนะ ของตกลูกพ่วงตึงไว้ดึงตึงตึงไว้
ไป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 
ไป
ไปไป
ไป ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วไปไป
ไปเลยไปเลย ไปไปเครื่องเลยไปเครื่องเลย
เสาไฟเสาไฟ หยุดหยุดหยุดขาดแล้ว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 เล็กขาด เออเล็กตัวนั้นบ่มันเพราะตัวนี้ เป็นยังไงเสาไฟนี่เสาไฟก็ใกล้ขนาดเลยเสาไฟก็ได้ มึงดูนี่เบียดเล่นวะ
หักหักหัวไปพุ่นเด้อหักหัวไปพุ่นเด้อ
โอ้เสาไฟแอบ
เตือนไม้ซื้อก็มาถึงนะถ้าผมมีไม้นี่
อันไม้อยู่ไม้อยู่หันบ่ออกว่าไม้นี่
เอาออกเลยนะ ย่อมเตือนไม้ซื้อมันจะพุดไปนะ
เอาเลยเด้อเอาเลยเด้อไปดิ
ไปไป
ไปไป
ไป
เลย ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วโอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม